茨を越えて呼ぶ声がする。楽園は一人が築かねばならない。なす前にこの身が。
ฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไปฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป
จบแล้ว หากอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงโปรดติดตามในตอนต่อไป จบแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็นอีเวนต์เนาะ นี่เป็นอีเวนต์ เดี๋ยวอีเวนต์ไว้เล่นนอกรอบดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็ เราเล่นเนื้อเรื่องของ Sunday ก็คือเนื้อเรื่องทิ้งท้ายของเปดาโคนี่เรียบร้อยแล้ว มาเปิดกาชากันดีกว่าเนาะ ถึงแม้เราจะมีการันตีแล้วก็เหอะนะ มา เดี๋ยวเราลองไปดู skill ของ Sunday ก่อน แต่ส่วนใหญ่อะที่ไปดูมาก็คือ Sunday จะใช้ได้ดีกับพวกตัว summon เนาะ ทำให้ตัวละครฝ่ายเราและสิ่งอัญเชิญสร้าง damage อัตรา critical แล้วก็ critical damage เพิ่มขึ้น
ためらう必要はありません。
ไหนดูซิ ไหนดูเอ่ย ตัวละครฝ่ายเราที่กำหนด1ตัวรวมถึงสิ่งอัญเชิญของตัวละครดังกล่าวจะ action จะเริ่มการจะใช้ action ทันที ฟื้นฟูพลังงานอ่าฮะก็ฟื้นฟูพลังงานให้ตัวละคร ก็คือ
諸悪退散。
เราก็ต้องมีตัว summon นะเนาะ ประเด็นคือผมไม่มีตัว summon นะสิ
陛下に慈悲なし。
เราไม่มีตัว summon นี่เราไม่มีท่านนายพลไม่มีหลินชา ไม่มีโทปาสด้วย
この身をもあなたを守り導こう。
โอ้โห
諸悪退散。
เอาเรื่องกันนะ damage
何ともあり守り導こう。
หรือเราจะเปิดท่านนายพลดี
呼ぶ声がする。
<laughs> แบบว่าเปิด Sunday แล้วเปิดท่านนายพล อ๋อมันแจก5ดาวถาวรนี่หว่า ผมจะเลือกฮิเมโกะใช้ผมจะเอา C1 ไงเฮ้ยผมจะเอา E1 ใบหลูซึ่งเรามีฮิวอยู่แล้วและอีกอย่างคือคาร่าเราก็มีตัวทำลายล้างอยู่แล้ว ก็อาจจะรอหลุด rate ดีกว่าอะไรเงี้ย เรียบร้อย มา เปิดกาชาดีกว่ามันก็จะมี Sunday กับพี่ท่านนายพลจินหยวน แล้วก็มีไลโคน ไป16ใบ ตอนนี้เราจะมีอยู่65แล้วก็จำได้ว่าคาสแต็กอยู่40ถ้าออกมาไวเราก็จะมีตั๋วเหลือเลย ไป50ออกมาไวไหมพี่ Sunday ไม่ออก ไลโคนสองพี่น้อง แล้วออกอันเดียวด้วยโอ้โห ยังไม่มา โอ้มีทินอยู่ด้วยโอ้ได้ฟรีมา2อันเลยโอเค ยังไม่มา70ยังไม่มา เราได้อุ้ย อาเลน เราลืมไปแล้วเนี่ยว่ามีตัวนี้อยู่ด้วย <laughs> ไม่ได้ใช้เลยอันนี้เราเปิดไป70แล้วเนาะเดี๋ยวเราเปิดทีละตัวดีกว่า ยังไม่มา เฮ้ย78ยังไม่มา ไปไปไป79ไปอ่ะ80เหรอ <laughs> 80เหรอ ไม่นะโหลึกมากเลยนะไป80 80มาแล้วพี่ซันเดย์80โล เรียบร้อย ผมนึกว่าจะประมาณแบบ77 78นะ
A few moments later.
โอเคครับตีสี่แอบตื่นมา เปิด รางดาวตอนนี้ผมอยากเปิด LC ผมน่าจะ50โลละเนี่ยอันเนี้ยคือไปเล่นอโพมาคือว่าวันเนี้ยมันมีอโพใหม่ ก็มีรีซิมูเลชันใหม่ก็เลยไปนั่งเล่นน่าจะออกได้แล้วมั้งไม่อยากไปลึกขนาดเนี้ย แล้วผมไม่มีการันตีด้วยนะ ไป10โล LC ต้องมาแล้ว มาไหมเอ่ย นั่นไงมาแล้วมาเรียกรุนเลยนะ โอ้ยจะได้กลับไปนอนเหมือนเดิม อุ้ย โอ้โหมีตัวหลุดมาด้วย68เย้ โอ้ย ออกแล้ว <laughs> มีไม่มีเบิ้ลนะ <laughs> ไม่มีเบิ้ลนะ เรียบร้อยตอนนี้พยายามหาแฟดหาแบบว่าหา stack ปั้นอยู่ อ่ะ ได้เวลาเปลี่ยนละ Sunday เรียบร้อยเราเมื่อกี้เราเปิด ได้อีก3ตัว <laughs> มาลองเล่นๆกันดีกว่าไม่ใช่ออกมาต้นนี่คือแบบขำเลยนะ เปิดเล่นๆเปิดเล่นๆ ท่านนายพลจินหลวนจินหยวน ต้องอ่านว่าจินหยวนโอเค ไม่มีโอเคไม่ออกจบโลกมากพอ